ไม่มันเปิดให้หมดเลยถ้าจะถ่าย
มีมี มีอยู่ครับ มีลายเฮียแกอยู่ ฝนจะตกมาจากนู่นแล้ว
ขอสปกหรือทำอะไรผมก็ผมก็ยังไม่ทราบเลยครับ
คือต้องตรวจสอบอีกทีนึงใช่ไหมครับ
ครับ นี่ก็ว่านี่ไม่นี่ที่สปกมาใส่เสื้อเหลือง
ประมาณนี้ประมาณนี้
ขวัญนูขวัญ นอนหนูสระอู ก็เป็นไร่เป็นอะไรเขาเฉยๆครับ
อืม
เพราะว่าเขตเขตนี้มันเขตติดต่อกับเสิงสางนะ และตัวไหนเขตมันมันก็ไม่ชัดเจน
แล้วที่ที่ที่ดินตรงนี้ตกลงเป็นที่ของ เป็นที่อะไรครับ
มันก็ไม่ใช่พื้นที่สปกนี่สปกเขาว่าอย่างไง
อ๋อ
โดยมากก็มีที่สปกแหละครับแถวนี้
อืม
จักอยู่อยู่นี่จักมันมันอยู่ใกล้อยู่ไกลขนาดไหนกับป่า เพราะว่า เขาว่าร้อยรูมันก็อยู่ครับครับ
ถ้าสมมติว่าถ้าเป็นที่สปกแล้วแล้วมี
จะต้องทำดำเนินการอย่างไรต่อคะ
ผมผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ
ก็ต้องรายงานทาง ส่วนราชการให้ทราบต่อไป
ครับ
เบื้องเบื้องเบื้องต้นนี่คือ ของ หลวงปู่นี่คือมาอยู่
ไม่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 เขาเขาก็ไม่ติดไปติดต่อกับท้องถิ่นเลยครับ
คืออยู่เป็นเอกเทศไปเลย
ครับ ไม่ เขาไม่ได้ไปติดต่อไม่ได้ไปขออะไรหรอก ไม่มีอะไรที่ว่าเขามาตั้งเลย เขาก็ไม่ได้ไปขอสักอย่าง
งั้นถ้าอย่างนี้การก่อสร้างที่เกิดขึ้น